นายดอนปรมัตถ์วินัยรองนายกรัฐมนตรี เป็นประธานการประชุมสภานโยบายการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรมแห่งชาติ หรือ สนอว ครั้งที่ สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยมีนายวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรี ศาสตราจารย์ดอกเตอร์อเนกเหล่าธรรมทัศน์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม หรือ อว พร้อมด้วยรัฐมนตรี ผู้บริหารกระทรวง หน่วยงานต่างๆ และผู้ทรงคุณวุฒิร่วมประชุมผ่านระบบการประชุมออนไลน์ ตามมาตรการสถานการณ์โควิด สิบเก้า นายดอนเปิดเผยว่าที่ประชุมได้รับทราบความคืบหน้าการขับเคลื่อนโมเดลเศรษฐกิจ บี ซี จี ซึ่งได้นำเสนอร่างแผนปฏิบัติการ ด้านการขับเคลื่อนการพัฒนาประเทศไทย ด้วยโมเดลเศรษฐกิจ บี ซี จี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ต่อคณะกรรมการบริหารการพัฒนาเศรษฐกิจชีวภาพ เศรษฐกิจหมุนเวียน เศรษฐกิจสีเขียวแล้ว เพื่อใช้เป็นกรอบการทำงานสำหรับหน่วยงานต่างๆ ในการร่วมกันขับเคลื่อนวาระแห่งชาติ ให้เกิดผลเป็นรูปธรรมโดยเร็ว และมีความยั่งยืน รวมถึงการรายงานความก้าวหน้าในการขับเคลื่อนการพัฒนาเศรษฐกิจ บี ซี จี รายสาขา การลงทุนด้านการวิจัย และตัวอย่างผลกระทบที่สำคัญ เช่นการยกระดับการให้บริการด้านสุขภาพและการแพทย์ ความก้าวหน้าในการพัฒนาวัคซีนโควิด สิบเก้า การสังเคราะห์สารตั้งต้นในการผลิตยาฟาวิพิราเวีย สำหรับเป็นยาต้านโควิด สิบเก้า เป็นต้น ขณะที่ศาสตราจารย์ดอกเตอร์อเนกเปิดเผยว่า ที่ประชุมสนอว มีมติเห็นชอบต่อร่างกรอบนโยบาย และยุทธศาสตร์การปฏิรูปการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ โดยจะเป็นการกำหนดนโยบายและยุทธศาสตร์หลักครั้งสำคัญของประเทศ ด้านการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัย และนวัตกรรม หก จุดมุ่งเน้นของนโยบาย อาทิประเทศไทยเป็นศูนย์กลางทางด้านการแพทย์ และสุขภาพมูลค่าสูง โดยใช้การพัฒนาตลอดห่วงโซ่คุณค่า ประเทศไทยเป็นจุดมุ่งหมายของการท่องเที่ยว โดยใช้แนวคิดเศรษฐกิจสร้างสรรค์เป็นต้น ซึ่งที่ประชุมเห็นชอบพร้อมมอบหมายให้คณะกรรมการอุดมศึกษา และคณะกรรมการส่งเสริมวิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม ใช้ร่างกรอบนโยบาย เพื่อจัดทำแผนด้านการอุดมศึกษา เพื่อผลิตและพัฒนากำลังคนของประเทศ และแผนด้านวิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรมของประเทศ และมอบหมายให้กระทรวงอวนำเสนอร่างกรอบนโยบายต่อที่ประชุมคณะรัฐมนตรีต่อไป ทั้งนี้ที่ประชุมสนอว ยังมีมติเห็นชอบต่อร่างแผนปฏิบัติการด้านปัญญาประดิษฐ์แห่งชาติ และชุดโครงการระยะเร่งด่วน ภายใต้แผนปฏิบัติการด้านปัญญาประดิษฐ์แห่งชาติ เพื่อการพัฒนาประเทศไทย พร้อมมอบหมายให้นำเสนอร่างแผนปฏิบัติการด้านปัญญาประดิษฐ์แห่งชาติ และชุดโครงการระยะเร่งด่วนดังกล่าว ต่อที่ประชุมคณะรัฐมนตรี เพื่อพิจารณาให้ความเห็นชอบต่อไป